สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสาร เรื่องของซ้อแอนอรดีค่ะ ในการแต่งตัวของซ้อแอนในการปรับลุคที่ทุกคนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และก็เกิดเป็นดราม่าค่ะพี่น้อง แล้วบอสบอยเพิ่นก็เลยทนบ่ไหวก็เลยออกมาโพสต์ชี้แจงในเรื่องการดราม่าชุดของซ้อแอน เออ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เว้าออกมาโพสต์อยู่ว่า ชุดแต่ละชุด คาแรกเตอร์ของซ้อแอนแต่ละงานแต่ละหยังจั่งซี้ ผ่าน ผ่านบอสบอย ศิริชัยเป็นคนกลั่นกรองเป็นคนดูว่ามันเหมาะสมบ่จะไปงานนั้นมันงานนี้ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นสามีภรรยากันเนาะ มีหยังเพิ่นก็สิให้กันเบิ่ง มีหยังก็สิปรึกษากัน เออ ว่าสมควรบ่ต้องใส่นู่นใส่นี่ออกแต่ละงานแต่ละคาแรกเตอร์ แล้วก็เจ้าภาพดีลมาจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง นั่นแหละ แต่บางคนบ่เข้าใจ แล้วไปดราม่าว่าซ้อแอนใส่ชุดโป๊บ่เหมาะสมกับวัยกับงานกับนู่นนี่นั่นว่า เออ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นคือแต่งตัวดีเรียบร้อยมิดชิดมาตลอด และทีนี้พอเห็นซ้อแอนอยู่ในลุคแบบแซ่บแซ่บใส่ชุด อ่า ที่มันเป็นชุดเซเลอร์มูนเนาะ ทั้งแดนเซอร์ทั้งหยังเพิ่นก็ใส่จั่งซี้นะค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้ทุกคนก็บ่เข้าใจก็เลยไปดราม่าเพิ่นว่ามันดูการมันเป็นการโป๊มากเลยนะจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าทีนี้เพิ่นก็ศิลปินเพิ่นน่ะค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปออกงานแต่ละงานแต่ละหม้องเพิ่นจะ save เดะ จะ save จะใส่ถุงน่อง จะใส่ อ่า คือแบบไม่ให้มันดูโป๊เกินไปน่ะ แต่ว่างานนี้เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าอยู่ ซ้อแอนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอยู่สำหรับเรื่องนี้ แล้วก็สื่อก็ไปสัมภาษณ์ซ้อแอน เพิ่นก็ได้ออกมาตอบอยู่ค่ะว่าเหตุผลหยังที่ต้องใส่ชุดนี้ชุดนี้ออกงานค่ะพี่น้อง อะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะไปอ่านโพสต์ที่บอสบอยออกมาโพสต์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าบอสบอยเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดแหน่ในเรื่องดราม่าเรื่องนี้ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ว่าดราม่าเรื่องชุดแอนอรดี แต่ละชุดฝ่ายคอสตูมจะนำมาให้ผมตรวจดูความเรียบร้อยก่อนให้แอนใส่ อย่าเปรียบเทียบกับศิลปินอื่นครับ เพราะคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกัน และการแต่งตัวของแอนในแต่ละที่ในแต่ละสถานที่ก็จะแตกต่างกันออกไปครับ งานที่เป็นทางการเราก็จะไปอีกลุคหนึ่งเรียบร้อย ผ้าไหมผ้าไทยเราก็มีครับ งานในสถานที่ที่ต้อง entertain ผับหรือคอนเสิร์ตเราก็จัดไปอีกลุคหนึ่งให้เข้ากับงาน และโดยมากงานของแอนชั่วโมงนี้ก็จะเป็นงานในผับสถานบันเทิงหรือคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ชุดก็จะเป็นแนวเซ็กซี่นี่เปิดนิดเปิดหน่อย แต่ที่ท่านเห็นเป็นสีเนื้อมันเป็นผ้านะครับ มันไม่ใช่เนื้อจริง ท่านเห็นวิดีโอท่านไม่ได้ไปเห็นกับตา อาจจะมองว่ามันสั้นมันโป๊แต่ทุกชุดเรียบร้อยเหมาะสมผม confirm ที่สำคัญปีนี้ใช้งบประมาณตัดชุดชุดของนักร้องแอนอรดีเยอะมาก เพราะไปแต่ละสถานที่ต้องเปลี่ยนแบบแนวเปลี่ยนให้เหมาะสมให้ใหม่และมีสีและก็มีสีสันอยู่เสมออ่า support ผู้ชมเป็นกำไรให้คนดูในทุกๆเวที สคริปต์ก็เปลี่ยนบ่อย รูปแบบการแสดงก็เปลี่ยนบ่อย ชุดก็เปลี่ยนบ่อย ทั้งหมดนี้คือการลงทุน คือการสร้างสรรค์ เพื่อตอบแทนผู้จ้างและผู้ชม ฉะนั้นแล้ว ใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจกันที่นั่น ไปดูด้วยตา ไปฟังด้วยหู นอนดูโซเชียล กลับไปสัมผัสหน้างานจริง ต่างกันมาก ลองไปสักครั้งนะครับ ใช่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง จากที่เพิ่นเห็นว่านักร้องเพิ่นใส่ชุดนั้นชุดนี้เหมือนจะโป๊โชว์อกโชว์อะไร ไม่ได้โชว์นะคะ เบิ่งคักๆนั่นไปเบิ่งที่เวลาเพิ่นถ่ายคลิปสั้นคลิปสั้นๆ ที่เพิ่นถ่ายคอนเทนต์กันน่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นจะถ่ายใกล้ๆน่ะ จะเห็นเลยว่าซ้อแอนเพิ่นจะมีเสื้อ กั๊กที่มันเป็นเสื้ออันที่มันเป็นสีเนื้อหรือว่าเป็นทรงแขนยาวก็ตามของเพิ่นเนาะ มันเป็นสีเนื้อและมันเป็นสีเดียวกันกับผิวเพิ่นไปเบิด คนเลย คนก็เลยแนมว่าเพิ่นแต่งตัวแบบบ่มิดชิดว่าซั้นแต่งตัวโป๊แต่งตัวเซ็กซี่เกินไป ที่ไหนได้เพิ่นใส่เสื้อเทิงในแล้วก็เทิงแบบเทิงถุงน่องเทิงอิหยังไอ้สีเนื้อเพิ่นน่ะค่ะพี่น้องเพื่อให้กลมกลืนกับผิว เพราะว่าซ้อแอนเพิ่นเป็นคนผิวขาว บวกด้วยตอนนี้ซ้อแอนเป็นคนที่แบบว่าผอมแล้วก็หุ่นดีแล้วก็สวยแล้วก็เป๊ะเป๊ะไปทุกแนวทุกอย่าง เพิ่นก็เลยใส่อิหยังออกมาก็เลยงามบาดนี้ทีนี้เหมือนว่าตอนนี้เหมือนเป็นคนที่ตัวเล็กมากซ้อแอนน่ะเป็นคนที่ตัวเล็กเป็นคนที่หน้าเด็กมากๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ละชุดนี่เขาจะมี เนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็จะอันมืดๆแหน่มันอยู่ข้างนอก นี่ค่ะ ยกตัวอย่าง เพิ่นกะใส่ หม้องอกหม้องหยังจั่งซี้เพิ่นจะใส่เป็นสีเนื้อเบิดหลายๆชุดแต่หลายๆชุดของเพิ่นเนี่ย เขาจะดูแลความเรียบร้อย ดูแลอะไรทุกอย่างแล้ว แล้วก็ผ่านการดูแลจากบอสบอยด้วยซ้ำค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้มาฟัง อ่าซ้อแอนพูดดีกว่าซ้อแอนโพสต์ก่อนเนาะเพิ่นว่าแม่ๆไม่ชอบไม่เป็นไร แต่พี่ๆกะเทยชอบหนูก็ดีใจแล้วค่ะแฮชแท็กเซเลอร์มูนที่เป็นดราม่านะแม่พี่น้องเป็นดราม่าสุดเซเลอร์มูนอ่าแล้วแฟนคลับก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแฟนคลับทั้งอ่าไอ้ยายใหม่พัชรีเจใหม่พัชรีก็บอกว่าอิหยังก็บ่ถูกใจ มันมีอิหยังถูกใจมันถูกใจแน่ว่าซั่นมันก็บ่มีอิหยังถูกใจเบิดซุคนไปเบิดซุคนเนาะพี่น้องเนาะอะแต่ทุกคนน่ะชอบแล้วแม่ๆแฟนคลับก็บอกว่าแม่ก็ชอบเหมือนกันมันเลิศมันสวยมันผ่าน ก็คือชอบในตัวของซ้อแอนนั่นแหละค่ะพี่น้องเออสำหรับคนที่ไม่ชอบก็คือคนไม่ชอบทำยังไงก็ให้ก็ไม่ชอบก็จะกลายเป็นดราม่านู่นนี่นั่นว่าให้เราอย่างนู้นอย่างงี้ แต่สำหรับคนที่ชอบส่วนมากเลย เขาจะชอบ เขาจะอ่าเขาจะคือเขารักในศิลปินเขา ศิลปินเขาแต่งตัวแนวใดแนวใดในคอนเซปต์ในอิหยังแบบใด เขาก็ต้องติดตามโดยผลงาน เขาบ่ได้ว่าแต่งตัวเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เดะ แต่ว่าซ้อแอนน่ะ เพิ่นจะแต่งตัวในสถานที่ที่ตรงนี้ตรงนี้เพิ่นจะสมควรเพิ่นจะเบิ่งกันแล้วแหมค่ะพี่น้องบ่ได้มีอิหยังเสียหายบ่ได้มีอิหยังที่แบบว่าอ่าเกินเกินไปเกินงามไม่มีเลย แล้วก็สื่ออ่าสื่อได้สัมภาษณ์ซ้อแอนและซ้อแอนก็ได้อ่า อ่าให้สื่อสัมภาษณ์กับหลายๆสื่อเนาะแต่ว่าสาวกุ๊กสิยกตัวอย่างนี่มาในต่อต่อค่ะพี่น้องอ่าว่าซ้อแอนเว้าจั่งใดแหน่เกี่ยวกับเรื่องดราม่านี้ชุดนี้ว่าซั่นอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะคะ
เป็นไวรัลเหมือนกันนะคะชุดเซเลอร์มูนล่าสุด
ขอบคุณค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> หนูไม่ได้ไม่ได้คิดโจทย์อะไรให้เขาตูมเลยค่ะ ก็เขาก็จัดให้แล้วก็ด้วยด้วยความที่ร้านมันเป็นเป็นผับเนาะเป็นผับอีสานแล้วก็เอาใจพี่กระเทยนิดนึงค่ะ
อืม
ก็เลยทำชุดเซเลอร์มูนออกมาก็ขอบคุณมากๆที่ชอบค่ะ
เวอร์เวอร์ชันแบบแซ่บๆมากเลยเนาะมันสั้น
อืมมันเป็นกางเกงข้างในค่ะ
มาก
อืม
แต่ว่าผ้าไอ้ที่มันเป็นชายระบายอ่ะมันก็เด้งๆมันก็เลยดูเป็นแบบวาบหวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้เห็น feedback เออเห็น feedback ไหมว่าเขาแบบแฟนๆว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ก็มีมีมีบ้างอะหนูหนูทำใจแล้วค่ะ เพราะว่าอืมมันมันมีทั้งทั้งชอบและไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องธรรมดา
อืม
ก็จะหยอกหยอกกันหนูหนูก็พูดไปเลยว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวจะเจออาจจะเจออีกหลายๆเวอร์ชันต้องต้องทำใจดีๆ
อืม นี่ค่ะ ไม่ใช่แค่เวอร์ชันนี้ ซ้อแอนจะเป็นคนที่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเยอะมากค่ะพี่น้องสิได้เห็นได้หลายเวอร์ชันแล้วก็ต้องทำใจสำหรับหมวดที่ดราม่าแต่ส่วนมากแฟนคลับชอบค่ะพี่น้องชอบในลุคทุกอย่างในการแต่งตัวของซ้อแอนดูสวยดู perfect ดูดีดูทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะมันสมัยใหม่แล้วมันสมัยไหนแล้วจะสิมาดราม่าว่าศิลปินผู้นั้นใส่ชุดจั่งซั้นจั่งซี้แต่งตัวโป๊จั่งซั้นจั่งซี้มันไม่ใช่มันอยู่ที่อ่าสถานที่ที่การแสดงในทุกๆอ่าการแสดงของเขา character ของเขาเออคา character ไผมันนั่นแหละค่ะพี่น้องคันแม่นว่าใส่ชุดเรียบร้อยเหมือนเข้าวัดก็ไปเข้าวัดสวดมนต์ค่ะอันนั้นมันก็คือคนละสายคนละแนวแต่นี่เพิ่นเป็นศิลปินเพิ่นก็ต้องเต้นต้องม่วนสิมาใส่กระโปรงยาวๆแต่งตัวเรียบร้อยมันก็บ่ถนัดแหมค่ะพี่น้องคือตอนนี้มันอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วยุคนี้มันก็ต้องแบบต้องเห็นความสวยความงามต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงตลอดคันใส่ชุดเก่าก็สิว่าอีกอุ๊ยใส่แต่ชุดเก่าชุดเก่าอีกเออบ่ลงทุนบ่หยังก็สิว่าอีกก็สิดราม่าอีกเห็นบ่เพิ่นก็เลยอะทำใจแล้วแหละเรื่องดรามงดราม่าก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่ขอแค่โฟกัสคือแฟนคลับของเราน่ะชอบชอบแล้วก็แฟนคลับต่างๆในที่สถานที่แต่ละต่างๆเขาก็ชอบกันทุกคนเพราะว่าซ้อแอนตอนนี้ว่าแต่ออกงานไปไสพี่น้องเอ้ยแฟนคลับล้นหลายเว้าถึงกันหลายว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นของแอนอรดีแบรนด์มากๆค่ะแล้วที่สำคัญบอสบอยเขาก็เป็นคนดูแลจัดการภรรยาเขาสามีเขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยก็เห็นด้วยอะไรกับการแต่งตัวดูดู character ดูอะไรด้วยทุกอย่างกว่ากว่าจะผ่านกว่าจะไปโชว์งานนู่นนี่นั่นเพิ่นก็เบิ่งซอยกันอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะอะเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้ซ้อแอนเพิ่นมีงานอยู่ไสใกล้ไกลอยู่หม้องใดพี่น้องอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งไปเบิ่งคักๆว่าเพิ่นใส่ชุดจั่งใดเพิ่นเซฟจั่งใดก่อนสิสิมาดราม่าว่าว่าเพิ่นแต่งตัวโป๊บ่สมควรเนาะพี่น้องเนาะอะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ